เด็กๆ นอนนี่เหรอลูก โอ้ย แบบนี้ดีใจจังเลย คืนนี้นอนนี่เหรอคะ โอ้ย แบบนี้ดีใจจังเลย แบบนี้ไม่อยากให้ลูกออกไปวิ่งข้างนอกรู้ไหม แม่ดูดูปลามอน โอ้ย อันนี้ เต้มเต้ม ตัวนี้ ตามตาม เอ็นดูจังเลย แบบนี้รับเลี้ยงแล้วแหละ แต่ว่าเขาเล็ก ตัวเล็กไง เขาก็เลยปีนหนีออกไปได้ เดี๋ยวเราก็โตอีกนิดนึง เขาก็จะอ้วนท้วนแล้วเขาก็จะปีนไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ใช่ไหม ปัจจุบันนี้พี่บุยยังไม่ถอดไอ้นี้เลย ก็เขาเกา เขาหายไปหลายรอบแล้ว ทีนี้เขา เกาเกาเกาจนแผลเลือดออกอีกแล้ว ไอ้เจ้าเต้มเดินตามน่าอินดูจังอะไรเนี่ย พี่ดอลล่า พี่ดอลล่านี่นอนตรงนี้นะครับ พี่ดอนยอ พี่ดอนยอ ชอบละสิ ไอปีจอม ไอปีจอม โอ้ยปีจอม ไอปีจอม ไอตัวนี้แหละนำน้องหนีเที่ยว ดูดูดู น่ารักนะ พี่ๆเก่งจังเลยไม่ทำน้องเลย